หวานหางเลยนะ
เนี่ยมันน้อยที่ไหนไม่น้อย
ตกลงน้ำท่วมก็ไม่มีงานมีอะไร
นี่รถนานยังคะเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
รถไปนานยังคะ
เพิ่งลดสักเกือบเดือน
อืม
ยังแฉะเลยพื้นยังแฉะเลยนะ
อ่า
เนี่ยเป็นมันมีโพหล่นมาหอมไง
อะไรนะคะ
วัดเนี่ยเขามีโพ
เรื่องวัดโพหอม
โพ หล่นมาหอมไงโบราณเลยเรียกว่าวัดโพหอม
นี่มีต้นลีลาวดีด้วยเหรอ เนี่ยจำ
นี่ไม้หวานมันหลุดมานะโซ่นะนี่เขาก็แค้นเลยแล้วก็หมาพระป๋อง มันวิ่งมาใจหายเลยนึกว่าตายแล้วกัดเขาเละแล้ว
แล้วทำไมคะมันหลุดเหรอคะ
หลุดมาหลุดมาทั้งโซ่ไงแล้วมันวิ่งเพื่อมันพ่อมันมันคือมันหวงไงมันก็
เออมีนี่ไงองค์ดำๆเมื่อกี้ไง
แล้วไม่หวงหลวงพี่เจ้าของเหรอ
ไม่หวงเขาเกลียด
ฮะ
บ้ามันเกลียด
เหรอ อ้าวเกลียดเจ้าของซะละ
อืมเนี่ยทาสีทั้งวันมันก็มาอยู่นอนเฝ้าอยู่เนี่ย
อื
พอดีเขามาจุดจุดธูปเนี่ย
ม ตัวแมลงอ่ะ
ไอ้ตอนน้ำท่วมไง
ต้องทำความสะอาด
โอ้ต้องทำใหม่แล้วไม่ได้มาดู ไงปั้นไง
อืม เอ้า
พระเจ้าตากมานะที่นี่ไม่ใช่โหลนะสมัยก่อนลองคิดดูนะ
อันนี้คือพระองค์เดิมเลยเหรอ
หนาม
พระเขาใช้ใช้ดินปั้นไง
องค์นี้แหละ
เขาใช้ดินปั้นสมัยก่อนเพื่อจะออกรบไง
มันเป็น
แล้ว
บวงสรวงกำลังใจอะไรเงี้ย
อ่าแล้วพอดีคน คนเข้ามาบนถูกหวยไปตั้งหลายตังค์เลยรวยเลยเขาก็เลยมาเขานับถือมาก
ท่านจะดังทางไหนคะใช้หวยเหรอคะ
ก็ ไม่ดัง
เมตตามหานิยมภัยอันตรายอะไรเงี้ย
ก็ คาดแคล้วอะไรเงี้ย
ขาดแคล้ว
ดังทางหงอาหารเนี่ยมาบนคนเข้ามาเยอะก็ไอ้หวานโซ่ติด
โอ้เขามาแต่งมามานไงแม่ วันนี้เรียนตัดไม่ได้
เนี่ยมา แล้วเมื่อกี้เขากราบอยู่มันมันจิก
อ่ะกลับแล้วกลับ กลับดีๆเลยกลับดี
กราบอะไรบ่อยวะ
อืม
อ่ากราบเสร็จจับไก่มึงไงอ่ะ
นั่นตัวอะไรอ่ะอ๋อละครท่านเหรอ
คาดแคล้ว
เอามือบังเลยเดี๋ยวดับนะ
ตอนนั้นจังหวะน้ำท่วมงาก็ไม่มีใครมาดูกันนะ หมามันก็อยู่ที่นี่เขาไม่กล้ามาไง
อ๋อก็เขาท่วมข้างล่างไง
ไม่ท่วม
ผมนี่ถึงไหม ได้ไหมถึง
แล้ว
เราพ่อก่อน
พระพระเขาก็ตามมาก็มาปลูกไว้อย่างเงี้ย
นะ
เนี่ยมันแหงนคอเห่า เห่าตั้งนานเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยมันแหงนขึ้นระหว่าง
เหรอ
เสียงท่านพอดีเลย
อ๋อ
เนี่ยเอาหน้ามาชิดดูเลย
ผมเห็นอะไรนะ
มันโมโหเลย
ไม่มันคงจะมองเห็นว่าใครอยู่นี่ไง
มองเห็นเลย
เหรอ
มันดึงไว้นะ
ใช่ไหมป้า
อืม
อยู่ดีมันจะไปทำงั้นทำไม นี่ดูอิฐนะพี่จีต้องมาชอบใจ พี่จีต้องมาดูเลยเนี่ย
เรียนไป
ที่
ก่อน
ที่พี่จี เขาก็จะทำให้
เนี่ย
อ๋อ
เขาเขาก็จะเลื้อยทำให้ใหม่ไง
อิฐโบราณ
เรา
ไปรื้อได้ไงอ่ะ
ไม่เขาก็จะเอา ตรงเดิมนี่นี่แหละแต่ก็ทำให้ให้ใหม่ไงทำแบบ
ไหนตั้งแต่แถวนั้นไม่เหรอที่มาตัดตรงอะไรเขา
ครับ ทำแบบที่มีรูใส่
เออเขา
อัฐิอ่ะ
อ๋อ
ตัดไปแล้วตัด
อุ้ยเละทำไมยาวเร็วจัง
ยาวเลย
ไอ้จริง
เนี่ยเวลาบวชเนี่ยเสมานะเนี่ย
เขาเชื่อเชื่อแม่ไหมเนี่ย
หลวงพ่อบวช
เชื่อแม่
เชื่อเดี๋ยวเชื่อจน เซ็นไม่รู้จะเซ็นไงแล้ว เชื่อมากเลย
อุ้ยไม่ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าแล้วไหม
อะไร แม่ตุมะยังอีกครับเอามานี่ยุ่งมันหนีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อน
อีหวานมาแล้วนี่เลยอย่าไปกัดเอา
เดี๋ยวออกเวรก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำงานก่อน
ไอ้หวานมามันก็เลือกเลยนะมันจะเอาใคร
จะขึ้นไปที่แมวไปด้วยกัน
จะไปป่ะเนี่ยจับมือก่อน
เอาล่ะ ไม่เล่นแม่งกลัวตาย
แกเขาผมโอ้ยไม่ธรรมดา เขาก็ไม่เยอะ
ไม่เอา
ไม่ฉันก็นิดหน่อยไม่บ่อย
ละลาย
เอาหลวงพี่เอาหมวกหมวกรับแล้วกัน
แต่ยาเขาเรื่องยายาการความดี
อืมเขาถวายหลวงพี่อ่ะ
นี่ค่ะถวายค่ะ
มา
หน้ารถนะ
มาอายุวันโนสุขังพลังนะ
เอาไปวันเนอะ
เจริญร่ำรวย ให้มีสุข
ถวาย
ตลอดปีป่ะ
โอ้
แรกเลย
ลืมแต่ทีแรก
ให้อยู่กับตัวเองก็เสร็จ
นู่นอ่ะเออ
เหรอ
สิ
แอดลืมอ่ะ
เดี๋ยวไปดูพเนียดเนี่ยพเนียดของทาง
เก๋ก็เปิดวิทยุเด ตรงไป
เล่นกล หนึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
สามสี่ห้า มีใครมาขับไป รถแพงด้วย
พ่อตีแล้วตอนเนี้ย ปิ๊บ
รถแพงด้วย
เนี่ยอีหวานมองแล้วอีหวานอีหวานเห่าเลียวปลาแล้ว